ได้ไพ่ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะเพราะฉะนั้นในส่วนของชาวราศีเมถุนมองดูเลยเนี่ยรู้สึกว่าชาวราศีเมถุนไปก็ไปได้เรื่อยๆปัญหาไม่ได้ค่อยจะเกิดนะ
ครับ อืม
เขาปรับตัวได้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนเนี่ยฉลาดในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะ
อือฮึ
ก็หมายถึงว่าเขาสามารถที่จะปรับได้เข้าใจปรับเปลี่ยนตัวเองเก่งปรับตัวเองเก่ง
อืม
สามารถเข้าได้ทุกสถานการณ์เปลี่ยนตัวเองได้ในทุกสถานการณ์นะถ้าเป็นเรื่องของสายงานเนี่ยก็รู้สึกว่าชิวๆนะสำหรับชาวราศีเมถุนจะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานสิ่งที่ลงมือทำก็เหมือนเป็นช่องทางที่ถูกต้องสำหรับชาวราศีเมถุนค่อยๆทำค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปโอกาสและความสำเร็จก็คืออยู่ด้านหน้านั่นเองของชาวราศีเมถุน มองอีกนัยยะหนึ่งนะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยชาวราศีเมถุนช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยาย มีการเขาเรียกว่าเหมือนลักษณะของการได้ออกเดินทางการออกพื้นที่การไปปฏิสัมพันธ์กับบุคคลภายนอกแล้วจะเป็นผลดี
อืม
นะคะและที่สำคัญได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ในตำแหน่งสายงานที่สูงกว่าเหนือกว่านะคะ
อืม
ขอเพียงว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยให้ใส่ใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับสายการทำงานแล้วคุณจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จในสายงานที่คุณได้ตัดสินใจทำส่วนที่คนที่ทำธุรกิจหรือประกอบธุรกิจกิจการส่วนตัวนะคะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีเรื่องของบริวารจะได้บริวารที่ดีนะคะได้ลูกน้องที่ดีมาร่วมการทำงานแล้วทำให้คุณวางแผนในอนาคตได้เป็นอย่างดี
อืม
นะถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้ลงทุนค่าใช้จ่ายเกี่ยวพันกับเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการทำงานเช่น งานที่คุณอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเดือนนี้คุณอาจจะต้องลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มา support ในเรื่องของการทำงานของคุณหรือการทำธุรกิจของคุณซึ่งการลงทุนหรือการใช้จ่ายเงินเนี้ยก็ทำให้ชาวราศีเมถุนไม่ได้เดือดร้อนนะเพราะว่าทุกอย่างเขามีการวางแผนในการใช้จ่ายเงินอย่างมาตรฐานแล้วก็ทำให้ตัวเขาเกิดความไม่เดือดร้อนก็คือใช้จ่ายเงินอย่างมีความสุขนั่นเอง
อืม
นะที่สำคัญเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์มีข่าวดีในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการออกยวดยานพาหนะก็ได้นะเดือนนี้อาจจะมองเล็งถึงรถรุ่นใหม่ๆก่อนจะปีใหม่สิ้นปีอยากจะออกรถรุ่นใหม่ไหม
อืม อืม
อยากจะได้สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนรถที่เสริมดวงทำให้ตนเองรู้สึกดูดีแล้วมีความก้าวหน้าในเรื่องของสายการทำงานนะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะค่อยๆพัฒนาคนที่เป็นโสดหรือคนที่กำลังคบค้าดูใจกันอยู่กับคนรักใหม่เนี่ยเขาจะค่อยๆพัฒนาค่อยๆต่อยอดค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะแล้วที่สำคัญตัวคุณกับคนรักที่กำลังคบหากันเนี่ยเหมือนจะมีโอกาสวางแผนในอนาคตร่วมกันที่เป็นอนาคตที่สดใส ปัญหาความขัดแย้งก็จะไม่ค่อยมีรู้สึกเหมือนเขาจะมีการลงเขาเรียกว่าเหมือนมีข้อตกลงพูดคุยกันอย่างรู้เรื่องด้วยนะ
อืม
ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือคนที่มีครอบครัวนะคะมีโอกาสที่จะได้ไป ใช้ชีวิตบรรยากาศเขาเรียกว่าเหมือนไปเสพบรรยากาศข้างนอกด้วยกันกับคนรักกับครอบครัวอาจจะได้ไปเที่ยวตั้งแคมป์ทำกิจกรรมอะไรดีๆที่ทำให้คุณกับคนในครอบครัวมีความรู้สึกที่ดีในช่วงของส่งท้ายปีสำหรับปีนี้แน่นอนสำหรับชาวราศีเมถุนนะ
อ่า